สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า วันนี้พี่แบมขับรถมาแล้วพี่แบมก็มาเจอผักขม บ่ได้เจอดอกจ้ะมันอยู่ในบ้านเช่าพี่แบมเนี่ยเนี่ยเนี่ยจ้ะ มันอยู่แถวบ้านเช่าพี่แบมเลย พอดีว่าเขาเอาดินน่ะมากอง เหมือนกับว่าดินเขาเจ้าสิ เอาไปเฮ็ดธุระนั่นแหละจ้ะ ก็เลยคิดว่าเคยเห็นคลิป ผู้ใดเขาลงเนี่ยว่าเป็นผักขมฝรั่งพี่แบมก็เลยสิมาถามทุกคนว่ามันแม่นบ่เนี่ย แม่นบ่จ้ะเนี่ยเบิ่งดอกมันเนี่ย แต่ว่าเด็ดเด็ดเด็ดชิมเบิ่งแล้วมันก็เป็นผักขมเด้ล่ะ รสชาติผักขมเบิ่งดูพี่แบมสิเก็บไปเด้อจ้ะ พี่แบมสิลองเก็บไปเบิ่ง กล้องเนาะถ้า ถ้าถ่ายใกล้ๆก็ บ่ชัด สิลองเก็บไปเบิ่งไปต้มแจ่วเบิ่งดูมันสิแม่นบ่ แม่นบ่จ้ะเนี่ย ทุกคนจ๋ามันจนมันเป็นดอกเด้อจ้ะ เขาว่ามันแซ่บ โอ้ยดมเบิ่งก็เป็นผักขมเด้อจ้ะ ผักขมฝรั่งมันมีอยู่สองสามต้น เก็บไปพอแจ่วนี่แหละ อือเขาว่าแซ่บ คักแซ่บหลาย มันน่าจะแม่นนะเนี่ย เก็บได้แล้ว อีกต้นหนึ่ง สตาร์ทรถไว้อยู่ เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยอยากถ่ายรถดอกจ้ะเพราะว่ามันมีโลโก้รถ ถ้ามีโลโก้รถ เหมือนกับว่าเวลาลงคลิปน่ะ จะเหมือนกับว่า เขาเจ้าจะปิดกั้นน่ะจ้ะปิดกั้นมันเป็นยี่ห้อ โอ้ยเก็บซ้ำ เก็บซ้ำนี่ก็ได้หลายเติบเด้อจ้ะ น่ะเห็นบ่ได้แจ่วหนึ่งพู้นล่ะ ถ้ามันแจ่วได้มันก็เป็นกลิ่นผักขมเด้อจ้ะ ผู้ใดรู้ก็เข้ามาตอบแหน่เด้อก่อนข้อยสิต้มเนี่ยจ้ะ ก่อนพี่แบมสิต้มเนี่ย บ่คงสิบ่มีหมามาเหี่ยวใส่ดอกเนาะเดี๋ยวสิเอาไปเลือก แต่ยอดงามๆอวบๆมัน แม่นบ่จ้ะนี่จ้ะทุกคนจ๋า บ่ทันรู้แม่นบ่ทันแน่ใจ แต่ว่ากลิ่นแม่นเลยจ้ะแม่แม่นเลยแม่นผักขมอยู่ นี่จ้ะ ใบตายๆมันก็สิเล็ดเล็มออก คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้ะมาเก็บผักหม ผักขมผักหมนั่นแหละผักขมฝรั่งนั่นแหละจ้ะ ทุกคนจ๋าคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า